กี่ตุงเปีย
ดูชื่อคนร้องกันเร็ว
เลย
ไอ้โจ๊กมันหามาโจ๊กมันหามา
มึงก็เป็นคนพิมพ์
กี่ตุงเปีย
ดูชื่อคนร้องกันเร็ว
เลย
เน็ตกูก็แรงนะ
ไม่ร้องอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเข้าลักกี้ยังเนี่ย
เอ้ยใจเย็นลำกันดิเอ้ย
เข้าไหมเข้าเลยไหมใครอยู่เรเบลเข้าด้วย อยากเจอคนเดียวมา
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เรเบลออกเรเบลอะ
ผมครับผมอยู่อะไรพี่อยู่เลเวลกำลังเข้า
พี่ลำแป๊บพี่ลำแป๊บพี่ลำแป๊บ อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ไม้
สองนิ้วครับทุกท่านสองนิ้วครับ
สองนิ้วสองนิ้วนี่คืออะไร
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผมอยากเห็นคนไทยบินได้นะฮะเชิบเชิบเชิบ ไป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  ไอ้เขียวล้ำเฮ้ยเขียว
ไอพีอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยพี่แฟรงค์เข้าเร็ว
เขารำอยู่
stream พี่ไม่ต้องเปิดนะวันนี้ ไม่ต้องเปิดนะ stream
กูเขารำอยู่อ่ะเขาไม่ได้ฟังอะไร
วันนี้มันจะยับนะพี่ไม่ต้องเปิดนะ
อย่าคนเป็นล้านอ่ะ
มันจะมีวันนี้เราจะชนะสักตา
ต้องนั่นแหละต้อง
มึงกับกูไม่ต่างกันหรอกมันต่างกันที่จุดที่กูยืนว้าวกูปอกมึงได้โดยไม่ต้องคิดมึงจำในชื่อกูไว้ไอ้สัตว์ชื่อกู The Blacklist ไอ้สัตว์